สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นคำถามที่เมื่อวานรุ่นพี่ท่านหนึ่งนะฮะโทรมาคุยกัน แล้วก็สอบถามความเห็นของผม ซึ่งผมมองว่าประเด็นนี้น่าจะเอามาคุยกันถ่ายทอดกันให้กับท่านอื่นได้รับฟังกันเผื่อจะเป็นแนวทางสำหรับการบริหารทรัพยากรบุคคลในองค์กรของท่านก็ได้นะครับ คือคำถามมีอยู่ว่าเราควรจะรับอดีตพนักงานที่เคยทำงานกับเราเนี่ยกลับเข้ามาทำงานในบริษัทหรือไม่พอดีว่ารุ่นพี่ผมคนนี้เขาก็อยู่ เอช อาร์ เป็น เอช อาร์ Director นะครับเขาได้รับใบสมัครนะฮะได้รับการติดต่อจากพนักงานเก่าคนหนึ่งซึ่งลาออกไปสัก สี่ห้า ปีแล้วมั้งครับแล้วก็อยากจะกลับมาทำงานที่บริษัทเดิมแล้วก็มีการพูดคุยกันค่อนข้างนานทีเดียวว่าทำไมถึงอยากกลับอะไรต่างๆก็มีการสัมภาษณ์ไปทางโทรศัพท์เบื้องต้นนะฮะเขาก็เลยแกก็เลยถามว่าจริงๆแล้วผมมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ในทางปฏิบัติจริงๆมันมันมีนโยบายอยู่กับบริษัทต่างๆในเรื่องนี้ที่เขียนไว้อย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับอย่างบางบริษัทนี่เขียนชัดมากว่าจะไม่รับพนักงานเดิมที่เคยลาออกไปแล้วกลับมาโดยเด็ดขาด ซึ่งเขาก็จะมีเหตุผลของเขาว่าทำไมถึงไม่รับอาจจะเนื่องจากด้วยคนที่ลาออกไปแล้วก็ถือว่าจบกันไปนะครับแล้วก็อาจจะมีประเด็นในแง่ของธุรกิจที่อาจจะแข่งกันหรืออะไรต่างๆพวกนี้ครับเขาก็เลยจะมีนโยบายนี้ออกมาแต่บริษัทส่วนใหญ่ในบ้านเราเท่าที่ผมทราบนะครับ ยังมีเปิดโอกาสนะครับให้พนักงานอดีตพนักงานกลับเข้ามาได้แต่ก็ต้องมีเงื่อนไขบางอย่าง คือในในมุมของผมจากที่เคยทำงานที่บริษัทเก่าเนี่ย นายเก่าผมครับมักจะมีข้อเสนอให้รับพนักงานเก่ากลับเข้ามาทำงานอยู่ตลอดเลยนะอย่างเช่นมีพี่บางคนลาออกไปสัก สองสาม ปีแล้วก็กลับมาสมัครงานกลับมาอยากจะมาทำงานใหม่ที่เดิมเนี่ยแกก็จะบอกว่าก็รับสินั่งคุยกันสักรอบหนึ่งดูว่าโอเคไหมก็คือสัมภาษณ์แบบปกตินี่แหละแต่ว่าแนวโน้มก็คือมักจะได้กลับมาทำงานใหม่เท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มีโอกาสได้กลับมาทำงานใหม่เนี่ยนะครับมักจะเป็นคนที่มีผลงานดีอยู่แล้วตั้งแต่ในอดีต ก็คือเป็นคนเก่งเรียนรู้เร็วนะครับสร้างผลงานที่ดีให้กับบริษัทมาตลอดไม่เคยมีข้อเสียหรือข้อประพฤติที่ไม่ดีเลยแล้วเขาหางานใหม่หรือว่าเปลี่ยนงานใหม่ลาออกจากที่เก่าไปก็เพราะว่าโอกาสที่เขาเข้ามานะครับจากที่อื่นที่ offer มาแล้วก็เป็นโอกาสให้เติบโตแล้วก็ไปหาความรู้หาประสบการณ์เพิ่มเติมนะครับซึ่งนายผมก็มองว่าเหตุผลอย่างเงี้ยคือเขาเองเป็นคนดีอยู่แล้วแล้วก็ไม่เคยสร้างความเสียหายให้กับบริษัททำไมเราจะไม่รับกลับมาล่ะในเมื่อถ้าเขากลับมาแล้วเข้ามาสร้างประโยชน์ สร้างคุณค่าให้กับองค์กรของเราได้ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขเนี่ยตัวแรกสุดเลยก็คือคงต้องดูอดีตที่ผ่านมานะครับว่าพนักงานคนนั้นเขาสร้างผลงานไว้เป็นอย่างไรบ้าง พฤติกรรมที่เคยทำงานด้วยเป็นอย่างไรบ้าง มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับนายนะครับ หรือเป็นคนที่พฤติกรรมเลวร้ายขนาดที่ไม่สามารถจะรับกลับเข้ามาได้เลย ก็ศึกษาแล้วก็หาข้อมูลให้ชัดเจนนะครับ มันไม่ผิดนะครับที่จะรับกลับเข้ามา เพียงแต่ว่าก็คงต้องมีเงื่อนไขพิจารณาพอสมควร เงื่อนไขแรกก็คือผลงานพฤติกรรมในอดีตที่ผ่านมานะครับ ผลงาน เอ่อ เงื่อนไขที่สองก็คงจะต้องเป็นเรื่องของการทำงานเข้ากับคนอื่น เพราะบางทีใน ในยุคนี้นะครับ เรื่องของทีมเวิร์กมันสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งเราต้องประสานงานกับต่างหน่วยงานเพื่อไปแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า ดังนั้นคงต้องดูนะครับว่าทีมใหม่ของเราที่ระยะเวลาที่มันเปลี่ยนไปอะครับ มันจะมีการเข้าๆออกๆของพนักงานอยู่พักหนึ่ง ซึ่งพี่คนนี้หรือว่าพนักงานเก่าที่เป็นอดีตพนักงานเราเนี่ยกลับเข้ามาอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนร่วมงานคนเก่า ไม่ได้เจอหัวหน้าคนเก่าหรือทีมงานคนเก่าเนี่ยเราก็คงต้องพิจารณาว่าสไตล์การทำงานในยุคปัจจุบันเทียบกับสไตล์การทำงานของพี่คนนี้หรือพนักงานเก่าคนนี้เขาโอเคไหมน่าจะเข้ากันได้ดีหรือเปล่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้น่าจะมองกันไม่ยากเพราะว่าโดยส่วนใหญ่องค์กร ในแง่ของสภาพแวดล้อมวิธีการทำงานมันไม่ค่อยเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ มันอาจจะค่อยๆเปลี่ยนไปบ้างเล็กๆน้อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าสไตล์หลักในการทำงานของอดีตพนักงานเราเนี่ยน่ายังคงทำงานเป็นทีมได้ดีกับคนอื่น ผมก็มองว่าก็น่าจะเป็นสาเหตุที่เราสามารถจะรับกลับเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อันที่สามที่ต้องดูอย่างยิ่งก็คือเราคงไม่ต้องการรับเขากลับมาเพื่อให้ทำงานแบบเดิมเมื่อในอดีตก่อนที่เขาออกไปถูกไหมฮะเวลากลับเข้ามาโอเคอาจจะมาในตำแหน่งที่สูงกว่าเดิม สิ่งที่เราต้องดูต่อก็คืออดีตพนักงานคนนี้เขามีศักยภาพในการที่จะโตต่อไปเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้สำคัญ เพราะถ้าบริษัทเรากำลังจะเติบโตกำลังที่จะหาพนักงานใหม่เพื่อทำให้องค์กรเราโต แล้วบังเอิญว่าอดีตพนักงานสนใจอยากกลับมาเนี่ยก็คงต้องมองเหมือนกันนะครับว่าสิ่งที่เขากลับมาเนี่ยเขาจะมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนในการที่จะพาบริษัทไปสู่อนาคตข้างหน้าได้ สิ่งเหล่านี้เราอาจจะมองย้อนไปในศักยภาพในอดีตของตัวเขาเองด้วยส่วนหนึ่ง บางคนเนี่ยยอมรับนะครับว่าผมเคยเจอมาจริงๆก็คืออยากกลับมาทำงานที่เก่าเพราะว่าเหตุผลคือมันสบายดีนะครับ กลับมาเหมือนเดิมดีกว่า ทำงานแบบเดิมเนี่ยออกไปผจญกับข้างนอกมาเยอะละ ปรากฏว่ารู้ว่ามันเหนื่อย ก็เลยกลับมาที่นี่จะได้ไม่เหนื่อย ซึ่งถ้ามุมมองแบบนี้ผมกลับว่าผมไม่รับอ่ะ คือมัน มันกลายเป็นว่าเขามาหมดไฟที่นี่ไงฮะ เราต้องการคนที่มีความกระตือรือร้นถูกไหมฮะ ต้องการคนที่มีพลัง ต้องการคนที่มีไฟในการที่จะฝ่าฟันไปสู่อนาคตที่ดีขึ้น แต่นี่กลับกลายเป็นว่ากลับมาเพื่อพักผ่อนแล้วก็ทำงานที่นี่จนเกษียณดีกว่าไปเรื่อยๆทุกทุกเดือนทุกเดือนได้เงินเดือนกินไปเรื่อยๆมั่นคงดี ซึ่งแบบนี้เราก็คงต้องพิจารณาให้ดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่น่าจะพอเอามาช่วยพิจารณาได้ก็คือถ้าทีมงานของเราเนี่ยยังคงเป็นทีมงานที่มีพนักงานเดิมซึ่งอดีตพนักงานเคยทำงานด้วยอยู่เนี่ยนะครับ คงต้องสอบถามนิดนึงว่าถ้าให้อดีตพนักงานคนนี้กลับมาทำงานเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาโอเคไหมเป็นไอเดียนะครับก็คงไม่ถึงกับว่าจะต้องให้เขาตัดสินใจเรื่องนี้ ซึ่งถ้าผลออกมาส่วนใหญ่ปฏิเสธพร้อมกับมีเหตุผลที่น่ารับฟังเนี่ยผมว่าก็น่าจะเอามาเป็นอีกหนึ่งเหตุในการพิจารณาด้วยส่วนหนึ่งนะครับส่วนในทางตรงกันข้ามถ้าพนักงานคนนั้นเรียกว่าตรงข้ามกับเหตุผลที่เมื่อกี้คุยไปทั้งหมดนะครับอดีตผลงานก็ไม่ค่อยจะโอเคแล้วก็นั่งดูผลงานจากที่เขาออกไปจากบริษัทเราทำงานกับบริษัทอื่นก็ไม่เห็นความโดดเด่นไม่เห็นผลลัพธ์อะไรที่มันชัดเจนมากพออันนี้ก็อาจจะต้องเอ่อไม่ก็เรียกว่าต้องปฏิเสธในการที่จะรับกลับเข้ามาทำงานเพราะว่าเราเองในฐานะที่ต้องดูแลบริหารจัดการองค์กรเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายครับเราก็ต้องการคนที่เหมาะสมถูกไหมฮะต้องการคนที่เก่งต้องการคนที่เข้ามาแล้วมาขับเคลื่อนองค์กรไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าคนนี้ไม่พอไม่พร้อมเราก็ไม่ควรจะรับกลับ หรือว่ากรณีอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ไม่มีที่ไปแล้วนะครับแล้วก็อยากจะกลับมาเพราะว่าอดีตเคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนายเก่ากับผู้บริหารรุ่นเก่าๆเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะกลับมาตายรังละกันคือถ้าเป็นเคสแบบนี้แนะนำเลยว่าคงต้องปฏิเสธในการรับกลับเข้ามาสาเหตุหนึ่งที่คือคืออดีตตรงนี้ผมเคยเจอนะฮะหลายครั้งทีเดียวที่บรรดาผู้บริหารระดับสูงๆที่เคยบริหารจัดการบริษัทแล้วก็เกษียณออกไปแต่ก็ยังมีแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมเยียนบริษัทบ้างเนี่ยคือบางท่านเนี่ยก็เจตนาก็คือไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับแต่เขาก็พยายามที่จะบอกว่าเนี่ยเพื่อนผมคนนี้ลูกเพิ่งจบบ้างนะครับหรือว่าบางครั้งก็มีรุ่นพี่ที่เคยทำงานด้วยกันลาออกไปแล้วครับปรากฏว่ารุ่นพี่คนนี้สนิทกับนายเก่ามากในช่วงที่ทำงานด้วยกันวันดีคืนดีแกก็คิดจะกลับมาก็เลยไปวนกลับไปหานายเก่าเพื่อให้นายเก่าเนี่ย recommend กลับเข้ามายังบริษัทเดิมนะครับว่าเขาอยากจะกลับมาทำงานที่เดิมซึ่งพอมานั่งดูวิธีการแล้วผมว่ามันแปลกๆก็คือกลับกลายเป็นว่านายบอกว่าเอานะเขาก็เคยทำงานกับผมผมว่าเขาดีนะ คือเจออย่างนี้หลายๆครั้งจนกระทั่งเราสังเกตเห็นว่าเมื่อคนกลุ่มนี้ไม่มีที่ไปแล้วเนี่ยครับ เขาก็จะวกกลับมาโดยอาศัยช่องทางบางช่องทางที่อำนวยความสะดวกให้เขากลับเข้ามาที่นี่ได้ ถ้ามามีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นผมเชื่อเลยว่าผลงานมันไม่ชัวร์ละว่าจะออกมาได้จริงหรือเปล่าจากอดีตพนักงานกลุ่มนี้นะครับ อีกอันนึงที่ผมให้เหตุผลกับนายนายเก่าๆสมัยที่ผมยังเป็น เอ็ม ดี อยู่บริษัทเก่าเนี่ยผมบอกว่าบริษัทเราเนี่ยนายก็ไปพยายามที่จะกดดันพวกผมเหลือเกินที่จะต้องทำเป้าให้ได้ต้องขยายธุรกิจให้ได้แต่ทำไมคนที่นายแนะนำมากับกลายเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีพลังเลยเป็นคนที่ใกล้เกษียณแล้วแล้วก็อยากกลับเข้ามาเพื่อจะได้มีอะไรทำกันหน่อยนึงแต่พอเราส่งงานเข้าไปลองมอบหมายงานเข้าก็กลับกลายเป็นว่าไม่เอาอะพี่ไม่อยากทำแล้วพี่แก่แล้วนะครับหรือว่าบางคนก็บอกผมไม่เอาแล้วล่ะตอนนี้แต่กลับเข้ามาทำไม <laughs> คืออันนี้ก็เลยไม่เข้าใจเพราะสุดท้ายหลังๆเจอเคสอย่างนี้มากๆเข้าผมก็ปฏิเสธเลยบอกว่าเราจะไม่รับอดีตพนักงานกลุ่มนี้กลับมาอีกเลยเพราะว่าพิสูจน์แล้วข้อมูลชัดเจนมากแล้วว่าเขาไม่ได้เข้ามาสร้าง value added แน่นอน เราเองบริษัทเราก็ไม่ใช่อะไรอะสมัยก่อนผมใช้คำว่ามูลนิธิเลยนะครับที่จะมารับเอาคนที่เรียกว่าไม่มีทางจะไปแล้วเราก็รับเข้ามาเลี้ยงดูเพื่อให้เขามีโอกาสได้รับเงินเดือนไปทุกเดือนเนี่ยซึ่งเราเองก็เป็นบริษัทที่ต้องแสวงหารายได้แสวงหากำไรเราก็ต้องการขยายตัวดังนั้นเรื่องของคนผมขออนุญาตตัดสินใจในฐานะกรรมการผู้จัดการผมก็อ้างเข้าไปในบอร์ดเลยซึ่งสุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราก็สร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่ากรณีจะรับกลับเข้ามาจะต้องตรงตามเงื่อนไขอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนให้ชัดเลยมันก็ยังมีอีกหลายหลายประเด็นนะฮะอย่างเพื่อนผมบางคนเนี่ย พนักงานคนหนึ่งลาออกไปเป็นมือดีเลยนะครับแล้วก็ไปอยู่กับอีกบริษัทหนึ่งซึ่งก็เกือบจะเป็นคู่แข่งเหมือนเหมือนจะเป็นคู่แข่ง แล้วปรากฏว่าเขาก็ ลาออกแล้วก็กลับมาขอสมัครงานที่นี่ซึ่งเขาก็พูดจาดีนะครับแล้วก็เป็นพนักงานที่มีผลงานดีแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเขากลับมาเนี่ยมันในฐานะไส้ศึกพอสมควรคือกลับมาเพื่อมาล้วงความลับบางอย่างเพื่อมาเอาประเด็นในทางธุรกิจที่บริษัทนี้มีและเป็นคู่แข่งเพื่อจะเอาไปให้บริษัทเก่าเขาเหมือนโดนจ้างมา สิ่งเหล่านี้ท่านต้องตรวจสอบให้ดีนะครับว่าในเกณฑ์การที่เขากลับมาเขากลับมาแบบไหนเงื่อนไขทางธุรกิจธุรกิจแบบเดียวกันเราจะรับไหม มาจากคู่แข่งเราเลยอย่างเงี้ยคือ ผมผ่านมาเยอะนะครับกับนายที่มีมุมมองต่างกันอย่างเงี้ยบางคนก็บอกก็ดีนี่ได้ได้คนที่มาจากคู่แข่งเราเราจะได้รู้ว่าพื้นฐานเรื่องของลูกค้าเขาเรื่องของระบบวิธีการทำงานของคู่แข่งเราทำยังไงก็เอามาปรับปรุงของเราได้อีกมุมนึงก็บอกว่าไม่ดีเพราะว่ามันคือธุรกิจเดียวกันดังนั้นมันอาจจะมีเรื่องของ conflict of interest ในแง่ของการแย่งมือลูกค้าอะไรต่างๆนานาเข้ามา ก็ถูกทั้งคู่ถูกไหมฮะ ครั้งนี้แล้ววิธีไหนจะดีที่สุดผมเชื่อว่าให้มองเป็น case by case ดีกว่า เป็นกรณีกรณีไป คนนี้จะรับดีหรือรับกลับเข้ามาดีไหม ให้ตั้งเกณฑ์ให้ชัด อย่างที่เมื่อกี้คุยไปนะครับ เรื่องของผลงานในอดีต เรื่องของการเข้ากับทีมงานได้ เรื่องของศักยภาพในการที่จะโตต่อไป สร้างธุรกิจให้มันมีมูลค่ามากขึ้นได้ไหม อาจจะมีเกณฑ์อื่นๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมเนี่ย ผมว่าเราทำได้ แล้วถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ทุกอย่างที่เรายอมรับกันได้ในบริษัท ทำไมเราจะไม่รับกลับเข้ามาถูกไหมฮะ ถ้าเขาสามารถสร้าง value added ได้แน่นอนนี่คือพนักงานที่มีคุณค่าสำหรับเรา แม้ว่าเขาจะเคยลาออกจากเราไปก่อนแล้วก็ตาม การกลับมาครั้งนี้อาจจะทำให้เขามี loyalty ที่ดีขึ้นก็ได้นะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ